มาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถเก๋ง Honda City นะ เล่มทะเบียนอยู่นี่แหละภาษี2567นะครับโอเคมาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของคันนี้กันสักหน่อยนะเดี๋ยวก็รีวิวรอบคันเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทดลองขับขี่โดยการไปส่งเด็กนักเรียนด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นตอนนี้มันเป็นช่วงเช้าอยู่นะ เดี๋ยวผมจะรีวิวรอบคันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปส่งเด็กนักเรียนด้วยเดี๋ยวมาดูเล่มทะเบียนนะครับคันนี้วันจดทะเบียนนะครับ10 พฤศจิกายน 2542นะครับ สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเข้มนะ เครื่อง 1,500 ดีเซลนะครับ เครื่อง 1,500 นะครับเบนซินนะครับคันนี้เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้ บตนะครับ706จังหวัดเพชรบูรณ์นะก็ นี่นะครับบต706จังหวัดเพชรบูรณ์ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ดูจากล้อก็ได้นะว่าเขาใช้งาน อยู่นะ เขาใช้งานอยู่ครับคันนี้ขับได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ สีก็พอใช้ได้นะครับ สีก็พอใช้ได้นะ ดิดหน้าดิดหลังคันนี้นะครับดิดหน้าดิดหลัง รถเก๋งตอนนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่านะครับบ้านหนองบัวแก้วนะครับไม่ได้ติดแก๊สนะครับคันนี้ เบนซินล้วนนะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ รถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ราคาหลักหมื่น เดี๋ยวขอแอบดู ด้านหลังหน่อย อ๋อคันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าด้วยนะ ข้างในก็กว้างขวางนะครับสามารถนั่งได้สบายนะ นั่นนะขอดูฝั่งคนขับกันดีกว่า อันนี้เปิดประตูมาก็กระจกไฟฟ้านะครับเดี๋ยวลอง ดูหน่อยข้างในก็เป็นเกียร์ออโต้นี่ครับแล้วก็ เบรกมือใช้งานได้นะครับก็เปิดกุญแจมานี่ก็ แอร์เย็นเลยนะ แอร์เย็นแอร์ใช้งานได้นะครับ
แม่เบิ่งเอา
กระจกไฟฟ้าเอานี่เครื่องเสียงดังด้วย เครื่องเสียงใช้งานได้ละ
กินคันมันบ่คือกันแม่น
กระจกก็นี่นะครับ ขึ้นลงได้นะครับ
ตานี่ส่วนหนึ่งเดะแม่ บ่แม่นว่า
ขึ้นลงได้ทั้ง4บานนะครับ ด้านฝั่งนู้นก็
บ่แม่นว่า คือแม่
ขึ้นลงได้นะครับกดจากฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็
แม่
ใช้ได้
ตาบ่แจ้งมาโดน
โอเคเลขไมล์ก็อยู่ที่ 358,050 นะครับเลขไมล์นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ก็เข้าเกียร์ D ก่อนนะครับนี่เข้าเรียบร้อยละ ข้างหน้าจอก็นะครับไฟก็เลื่อนขึ้นนะครับ ไปส่งเด็กนักเรียนพอดีนะครับช่วงเช้านะ ครับก็คันนี้ไมล์ขึ้นวัดรอบขึ้นนะครับ เกจวัดระดับน้ำมันขึ้นนะครับ ความร้อนก็ปกตินะ อันนี้ก็ใช้งานอยู่นะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วเหมือนเดิมนะครับ ครับการใช้งานก็ปกติไม่มีปัญหานะครับนี่คือผมขับปล่อยมือได้ มือหนึงถือกล้องมือหนึงปล่อยมือเพราะว่าคันนี้พวงมาลัยมันไม่มีแบบวอกแวกนะครับ ไม่มีกินซ้ายกินขวานะ แอร์เย็นนะครับ เป็นไงแอร์เย็นไหมฮะ
แอร์เย็นมากครับ
นั่งสบายไหมครับ
สบาย
ไม่อึดอัดเนาะข้างหลังก็ได้ครับนั่งหลัง ตัวใหญ่ ๆ ก็นั่งไม่มีปัญหาเลย นะ โอเค เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะ การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ วิ่ง 60-70 ไม่มีปัญหาเลย นะครับ ไปส่งเด็กนักเรียนสบายๆครับคันนี้ แอร์เย็น พวงมาลัย power นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า เดี๋ยวผมขอจอดด้านหน้า นี่นะครับ เครื่องยนต์นะ Honda Vtec นะครับ ก็คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 55,000 บาทนะครับ 55,000 บาทนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ สามารถมาดูรถได้นะอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ